สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาพิจิกหรือเกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกาถึงวันที่ 15 ธันวาคมท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีพิจิกเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าทำงานผ่าน โลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะผ่านคือ TikToker Influencer หรือแม้แต่ท่านใดที่ติดต่อกับชาวต่างชาติทำงานกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติจะมีข่าวดีๆเข้ามานะคะท่านมีดวงได้รับข่าวดีมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น มีการเดินทางพบปะผู้คนบ่อยขึ้นชาวราศีพิจิกสำหรับท่านใดที่ผ่านมาหากท่านเก็บตัวไม่ค่อยได้พบเจอผู้คนไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนเดือนกุมภาพันธ์นี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น จะมีเรื่องที่ทำให้ท่านต้องกดดัน มันจะมีบางอย่างนะคะมา คอยรบกวนจิตใจมาทำให้ท่านไม่สบายใจทำให้ท่านต้องแอบวิตกกังวลใจอยู่บ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวฉะนั้นนะคะขอให้ท่านนั้นมีสติอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากไม่ต้องวิตกกังวลใจใดๆทั้งสิ้นและพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะหาโอกาสสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนั่งสมาธิก่อนนอนก็ได้จะส่งผลดีกับตัวท่านมากๆเพราะว่าเดือนนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเป็นเดือนที่ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงมีสิ่งใหม่ๆได้รับโอกาสดีๆพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินและท่านจะได้ติดต่อกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่มันจะมีเรื่องราวมารบกวนจิตใจท่านในบางช่วงบางจังหวะเท่านั้นฉะนั้นนะคะพยายามไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกดดันตัวเองทำทุกอย่างให้เต็มที่เพราะพิจิกคือพิจิกท่านเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะแต่ก็อย่าได้ประมาทนะคะทีนี้ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยค่ะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเดินทางไปหาคนนั้นพบปะคนนี้นัดคนนั้นเจอคนนี้ ให้ท่านลองสังเกตตัวเองดูก็ได้บางท่านจะได้เดินทางไกลนะคะท่านใดที่อยู่แต่ที่ทำงานอยู่แต่ที่บ้าน อยู่ละแวกอำเภอนั้นๆแต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์จะมีการเดินทางไกลขึ้นอาจจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้จะมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางท่านใดที่ทำงานประจำอยู่แต่ออฟฟิศอยู่แต่บริษัท จะมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางออกไปทำงานนอกสถานที่เป็นเดือนที่ดีนะคะเพราะท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทางมีโชคลาภและข่าวดีจากทางไกลจากต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน เหมาะแก่การติดต่อผู้คนเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องสำคัญเหมาะแก่การยื่นเอกสารถ้าท่านนะคะมีความตั้งใจไว้ว่าเดือน กุมภาพันธ์นี้จะยื่นเอกสารจะคุยงานดีลงานจะนำเสนอโปรเจกต์กับผู้หลักผู้ใหญ่ทำได้เลยนะคะเพราะท่านจะทำสำเร็จด้วยศักยภาพด้วยความรู้ด้วยความสามารถท่านจะประสบความสำเร็จจะได้เริ่มต้นใหม่ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ท่านยุ่งยากท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอ นะคะโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะให้ความไว้วางใจท่านจะได้รับมอบหมายเป็นตัวแทนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจะได้รับช่วงต่องานจากคนอื่นงานมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนและเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะเตรียมตัวรับมือกับงานได้เลย ท่านใดที่ตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่ก็ มีโอกาสที่ท่านจะได้งานทำนะคะ งานถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ก็เป็นปัญหาที่แก้ไขได้แต่โดยภาพรวมแล้วดูในเรื่องของการงานท่านจะมีโชคมีลาภนะคะมีความเจริญก้าวหน้าค้นพบช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการทำงานเพิ่มขึ้นได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการทำงานหาเงิน ผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าค้าขายมีโอกาสได้ ลูกค้ารายใหญ่ด้วยท่านจะมีโชคมีลาภจากการพูดคุยการเดินทางนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินของชาว ลัคนาหรือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้การเงินช่วงนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่การเงินของท่านยังอยู่ในช่วงจังหวะที่ดี มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นะคะท่านมีดวงได้เงินพิเศษ บางท่านก็ได้เงินพิเศษที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษจากงานประจำจากการค้าขายจากการเจรจาการพูดคุยท่านใดที่ตั้งใจว่าอยากจะยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงินกับสถาบันการเงินทำได้เลยนะคะจะสำเร็จหรือถ้าท่านอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครอยากจะขอกู้ยืมเงินจากใครอยากจะขอผ่อนผันหนี้สินกับเจ้าหนี้ทำเถอะค่ะท่านจะทำสำเร็จหลายๆท่านนะคะผ่อนผันมาเยอะผ่อนผันมาบ่อยเอ๊ะเดือนนี้เราจะรอดไหมเขาจะให้เราไหมเข้าไปพูดคุยเถอะเพราะว่าหนึ่งท่านเป็นคนที่ พูดจาน่าเชื่อถือเป็นคนที่มี จิตวิทยาในการใช้คำพูดท่านเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีมีมัทุรสวาจาและสีหน้าและแววตากับคำพูดคำจาของท่านคนจะสงสารคนจะเมตตานะคะมีณเมตตามีของดีอยู่ในตัวใครเห็นก็รักใครเห็นก็เอ็นดูเมตตาอยากจะทำอะไรอยากจะพูดคุยทำได้เลยเพราะท่านจะประสบความสำเร็จเรื่อง รวมถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีโอกาสได้เงินพิเศษถ้าท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำท่านจะได้ และต่อมานะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็มีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มอาจจะได้จากลูกค้ารายเก่าหรือไม่ก็ได้จากลูกค้ารายใหม่ส่วนทางด้านของรายจ่ายของท่านในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะรายจ่ายมักจะหมดเงินไปกับการเดินทางการท่องเที่ยว ซื้อของเข้าบ้านหมดเงินไปกับการทำงานก็มีด้วย และจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายเข้ามามีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันหรือมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินฉะนั้นนะคะท่านจะต้องมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นชาวลัคนาหรือว่าชาวราศีพิจิกนะคะท่านเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาแต่มักจะโดนหลอกใช้มักจะโดนเอารัดเอาเปรียบท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังถ้ามีใครมาพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับท่านไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามท่านจะต้องคิดให้ดีๆก่อนที่จะช่วยเหลือเขาก่อนที่จะให้เขากู้ยืมเงินนะคะเพราะว่ามีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าการเงินอยู่ในช่วงจังหวะที่หมุนเงินได้แต่ท่านจะต้องไม่ประมาทเพราะว่ารายจ่ายของท่านจะเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีรายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายเกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้ การเงินเข้ามาดีแต่ก็ไม่เหลือเก็บออมเพราะจะมีเหตุการณ์ท่านต้องใช้จ่ายไปกับคนนั้นคนนี้เป็นคนหาแต่มีคนช่วยใช้อะไรทำนองนี้นะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเดือนนี้รู้สึกว่าจะโฟกัสที่ เรื่องอื่นไม่โฟกัสเรื่องของความรักจะว่าปิดกั้นตัวเองก็ใช่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าท่านยังไม่ลืมรักครั้งก่อนก็ได้ หรือเจ็บปวดจากรักครั้งก่อนอยู่ แผลยังหายไม่สนิท สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่เดือนนี้ท่านจะได้ช่วยเหลือคู่ครองคนรักเรื่องเงินเงินทองทอง นะคะอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาหรือว่า เขาอาจจะเอ่ยปากกับท่านเองโดยตรงเลยก็ได้นะคะเตรียมตัวได้เลยนะ จะมีเหตุการณ์ท่านได้ช่วยเหลือคนในครอบครัวแน่นอนอาจจะเป็นคู่ครองคนรักญาติพี่น้อง ส่วนสุขภาพร่างกายของชาว ลัคนาหรือว่าชาวราศีพิจิกเดือนนี้ร่างกายของท่าน สุขภาพร่างกายโดยตรงแล้วสุขภาพร่างกายไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะ ฉะนั้น อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลาย ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงคนอื่นมาก ไม่ต้องคิดเรื่องของคนอื่นมาก อย่าเอาภาระของคนอื่น มาทำให้ตัวเองนั้นต้องกังวลจนนอนไม่หลับนะคะ โดยภาพรวมชาว ราศีพิจิกเดือนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการงาน จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกี่ยวกับงานและเป็นเรื่องที่ดี ใช้คำว่าโชคลาภก็ได้สิ่งใหม่ๆ โอกาสดีๆนะคะ เส้นทางใหม่ๆในการทำงานก็จะเกิดขึ้น ท่านใดที่ตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่ มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำและเป็นสายงานที่ท่านอยากทำ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ